สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch
Watch My Channel กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องเลยจ้า วันนี้มาทำอะไรกันคะทุกคน
ไม่บอก
เอา
อ้าว
โอเคก็สวัสดีค่ะ
บอกสิ
bye bye
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเป็นความลับตั้งแต่เมื่อไหร่
น้องๆ น้องๆ ก็รู้จากชื่อคลิปแล้วล่ะ
เออใช
จริงว่า
เนาะก็คือด้วย
่
เรามาทำอะไรกัน
ความรักและความคิดถึงล้วนๆอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
ถูกต้อง
ต้อง
ก็ดูวนไป
เรา เออเรารู้สึกว่านั่งคุยกันรู้สึกว่าคิดถึง NCT 127 สมัยแบบ Cherry Bomb มาทุก
ชีบอม
เออ
คน
ว้าว
ที่ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะเต้นตามแต่ไม่ไหวเจ็บ
ไม่ไหว
จริง
ไขข้อหนึ่ง
ปวดหลัง
ดูกี่ทีก็รู้สึกว่า โอ้โหท่า
โอ้โห
ทายากเหลือเกิน
ท่าอะไรวะเนี่ย
หมอนรองกระดูกต้องร้องห่มร้องไห้
น่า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 นั่นที่แหกขานั้น
จริง
ใช
จริง
อื่ มเป็นยังไงอ่ะ
ให้ให้ตายเถอะแบบเห็นท่าแล้วก็ร้อง
จริง
ใช
ใครที่ยัง่ไม่เคยดูหรือหลงมาดูคลิปนี้ก็มารู้จักน้องๆไปด้วยกันเนาะอันนี้
ใช
ถูกต้อ่ง
เป็นผลงานตั้งแต่สมัยแบบ
สามไปที่
สามปีที่แล
สามปีที่แล
แล้ว
เอ่อ้
้
ว
ซึ่ง Cherry Bomb เนี่ย
ว
เป็นมินิอัลบั้มชุดที่ 3
ใช่เป็น
ใช่แล
ของน้องๆ
อัลบั้มที่
้ว
NCT 127
สามของน้องเลย
ถูกต้อง
ใช่
เพลงก็จะเป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอปนิดนึง
ใช
เพลงส่ไตล์ NCT อะทุก
ใช่เพลง
ใช
คน
สไตล์ NCT Sound
่
ส่วนใครที่เป็น
แบบ
NCT เส้นอยู่แล้วก็คือกลับมาดูด้วยกันด้วยความคิดถึงไปด้วยกันได้เลยนะจ๊ะ
จริง รู้ว่าทุกคนจะต้องช่วยกันปั่นวิวที่ผ่านมา
ใช่
ถูก
แน่นอน
เพราะว่าเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะผู้คนบอกว่าเรามาช่วยกันปั่น Cherry Bomb ให้ถึงร้อย
ต้อง ปั่น Cherry Bomb
ร้อยล้าน
ล้าน
ถูก
วิว
วิว
ตอนนี้เกินร้อยล้านวิว
ต้อง ปะ
เกิน
ไปแล้วทุกคน
มา
แล้ว
ในขณะที่เราทำกันคือเกินไปแล้วนะคะ
ใช่เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เกินไปเยอะแล้วด้วยนะทุกคน เอาละมาดูกันดีกว่าว่าท่าเต้นฉีกขาของ Cherry Bomb
จริง
ในตำนานนั้น
เพลงในตำนานและการโน้มหลังลงไปนั้นเป็นยังไง
ในตำนานนั้น
โอ้
ใช่
โอ้ปวดหลัง
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
เป็นที่กล่าวขานมากเลยนะ
ย
อ่
เด้
ไอ้ท่า
า
อเด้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 อแต่สมัยนั้นชอบมากเลยนะ
เนี้ย
ชอบทุกอย่างเลย
แต่มันซาว NTC มากเลย
จริง
อย่าเอาหมีปี
NCT มากเลยเนาะ
มันดูแบบ Beyond
Cherry Bomb
เออ
ยอมปริกปริก
มันต้องฟังหลายรอบนะ
ยอมปริกปริกปริก
ปรีปรี
Cherry bomb Cherry bomb I'm the biggest I'm the
หล่อมาก
โอ้ YUTA
on the stage I'm the biggest I'm the biggest on the stage
โอ้ YUTA หล่อมากเลย
แน่นอนมึง
โอ้ YUTA ยุตา
หล่อมาก
stage
วู
โอ้มาร์ค
้
อันนี้คือโตขึ้นมาหน่อย
น้องมาร์คเสียงเหมือนเดิมเลย
ชอบทุกอย่างจริงๆนะตอนนั้นคือว้าวมาก
จริง จริง เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือดีมาก
วู้
มึงมันแปลกเนาะแบบมันแปลกอะ
เพลง SM จะฟังครั้งแรกไม่ค่อย ไม่ค่อยเป๊ก ต้องฟังบ่อยๆ
ต้องฟังบ่อยๆแล้วจะติดหูมาก
และตอนนี้ก็คือติดหูสุด
เป็นเพลงที่สนุกมากเลยนะในความคิดเรา
I'm the biggest I'm the โอ้ย
วินวิน
ดู costume สมัยนั้นดิ
จริง
สนุกอ่ะ
เออเป็นกลุ่มที่แต่งตัวสนุกเหมือนกันนะว้าย
พี่ตอนเท่มากตอนนั้น
จริง
เนี่ยชอบท่าเนี้ย
จริงอันเนี้ย
มันเป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่เต้นตามยากเหมือนกันนะ
ยาว
I'm the biggest I'm the
แล้วตอนนี้หล่อจังเฮ้ย
โอ้ยตาย
เออตอนนี้ผมสีม่วง
โอ้ยพี่ TAEIL
หล่อมาก
อ๋อตอนนี้ผมม่วง
หล่อมา ก โอ้ย
ผมม่วงตอนนั้นเรายังผมม่วง
โห
น้องมายังเหมือนเดิม
น้องหมา
ตลอดการตลอดไปวะคนเนี้ยวู้
พี่ TAEYONG I'm the biggest I'm the biggest on
โอ้ย
the and you know I be hand
undercut ตายหมู่
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยกราฟิกจัดกราฟิกเลยอะ
Cherry bomb
เออ มาแล้ว
เราหล่อมาก
จริง
ตอนแต่ตอนนั้นดูผอมกว่าตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวยังไม่บึกเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ย
โอ้
ไอ้าย
โอ้ยพี่ TAEIL
เขาหล่อจังเว้ย
I'm the biggest I'm the biggest
เฮ้ยน้อง MARK หล่อจัง
ชุดชอบฉันชอบชุดนี้มันมีความแบบ
เออ
army army นะแบบว่า
อ๋อเสื้อสีเนี้ยเหรอ
ชุดทหารทหารหน่อยๆอ่ะ
อืม
แต่เป็นทหารที่แบบเป็นสีชมพู cherry bomb อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้
เตยเคยไปตึก SM แล้วเขามีไอ้นี่ด้วยนะมีชุดเนี้ย
มันตื่น
อ๋อเหรอ
แขวนอยู่ใช่ของแต่ละคน
มันมีแบบกราฟงกราฟิกเนาะ
ใช่ใช่ก็กับกราฟิกเขาทำโอเค
เขามี costume เยอะเหมือนกันนะ
ดูดิ
โอ้ยไทยอะ
จำได้ว่าเป็น comeback ที่สนุกมากแบบ
แต่ง ตัวแบบ
on stage อะไรก็สนุกใช่
I'm the biggest I'm the
น่ารักจังเลย
I'm the biggest
วินวินหล่อ
โอ้วินวิน
หล่อมาก เจ้าตรงจ่าคิดถึงนะ
โอ้
Baby baby no you don't
โหยมันต้องทำกราฟิกเยอะขนาดไหนอะฟุตดิบคงแบบไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่ เนี่ยนี้มาแล้วมาแล้วท่านี้
มาน่า
แต่ในเหมือน MV จะไม่มี
เหรอ
น่าจะมี
ไอตอนตรงเลื้อยหลังอะ
แหกดานะนิดนึงเออเออใช่มีแค่แหกขาแล้วนะเชอรี่มาแล้ว
MV ไม่น่าจะมี
เอาพี่เชอรี่มาแล้ว
อ่าเชอรี่มาแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล
เนี่ยเป็น้ท่า
ว
ตำนานมากเลยนะท่าเนี้ย
จริง
ของพี่เทยงอะ
พยายามจะเต้นตามมากทุกคน ไม่ได้จริง
เอ้ยว่าแบบเก่งอ่ะ
เออ
บอม
บอม
Cherry Bomb
บอม บอม
ทุกคนมันไม่เก่าไปเลย
จริง
เป็นไงคะได้กลับมาดูอีกแล้วสามปี
ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งมันดูใหม่ดู fresh ดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานจริงๆ
จริง ใช่เลย
ทุกอย่างมัน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ดูแบบ เออ
ติดหูเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงที่นานแล้วอะแต่พอวันนี้กลับมาฟังอะ
อืมอืมอืม
MV คือ
อืม
มันยัง
ยังดูสดใหม่
จริง
เออมันยังสดใหม่อยู่เลยอะเรารู้สึกแบบ
ใช่ไหม
SM ยังรู้สึกว่ามันล้ำเกินไป
ตื่นตาตื่นใจ
เนาะ
ข้างหน้าแล้วอะ
ใช่คือมันสมมติว่าถ้าเกิดเราดูตอนสามปีที่แล้วเราอาจจะรู้สึกว่า
โอ้
เพลง
เฮ้ยนี่
มันล้
อะไร
มันอะไรวะอะไรอย่าง
เอ
ใช่
เงี้ยเนาะ
อ
แต่ดูตอนเนี้ยก็คือมันดูเหมือนใหม่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
จริง
ำเพราะแบบที่เมื่อ
นี้ทุกคน
แล้วมันแล้วมันก็ดูคือ
วาน
SM อะมันชอบนำวงการเพลงไปหนึ่งก้าวเสมอเพลงมันจะต้องมีความแบบอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ ใช่ ล้ำล้ำหน่อย
อืม
ล้ำๆมีความแบบ
ผสมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
และเหมือนและเหมือนอย่างอย่างที่โดนบอกอะว่าฟังถ้าเราฟังครั้งแรกอะมันจะเป็นอะไรแบบเอ๊ะ
อ๋อ
แปลกๆนิดนึงมันแปลกหู
แปลกๆ
ใช่แปลก
แหละเอา
แต่
ใช่
จริงคือ
พอ
มันจะแปลกห
เพลงของ SM
ฟัง
ู
จะ
บ่อยๆอะ
ติด
ติดมากเลยทุกคนแบบรถติดอะ
ชอบ
I'm the biggest
มันจะติด
I'm the
จริง
ท่อนที่แบบ
biggest
จริงเลยนะ
ท่อนนั้นแหละ ที่จะมาเป็นท่อนฮิตอะ
ใช่แล้วก็ นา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 
นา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 
คือจริง
นานา
ๆ นะ คือฟังตอนรถติดคือเหมือนไม่เบื่อเลยอะ
ไม่เบื่อ
ไม่
จริงไม่
จริง
มันทำให้เรา
เบื่อ
เบื่อ
คึกคักมากทุกคน
แล้วเมโลดี้คือใหม่ทุกครั้งที่ฟังไม่เคยกรอนหนีทุกคน
จริง
ไม่เคยกรหนี
เพลงเนี้ย
ไม่เคยกรอ
เออ
จริง
หนี
ไม่หนึ่งในตำนานของ NCT หนึ่งของเจ็ดกันนะเพลงเนี้ย
ๆใช่ แล้วว่ามันอีกยุครุ่งเรืองหนึ่งเลยที่ที่การ comeback นั้นสนุกมากไม่ว่าจะไป
อืม
stage ไหนคือสนุก
นะ
โชว์
ทั้ง
สนุก
และ
costume สนุกทั้งเพลง
ใช่ถ้าเกิดว่าทุกคนได้มีโอกาสไปดูแบบ stage ที่น้องๆเขา live performance อย่างเงี้ย
อื ม
เราจะพบว่าสนุกตื่นตาตื่นใจและท่าเต้นน่ะท่า
และท่าย่อนะ
ยากม
เต้นน่ะ ทุก
ทุกคนต้อ
าก
คน
งตามไปดู stage นะ
ชาสามเหลี่ยม
ท่าเต้นยากมาก
ใช่ไว้เรามีโอกาสเรามาทำเนาะ stage ดีๆทั้ง
ท่าที่แบบว่าเรือแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่
จริงที่
นั้นเลย
ที่พี่ทยงเต้นอย่างเงี้ย
มีสลับสลับกันใช่
จริง
เออ
ไหม
ใช่
อืมดีมาก
และช่วงขาทุกคนเป๊ะมากขอบอกเลย
ใช่ใช่ใช่
จริงองศาองศา
อยากจะพูดสิ่งนี้
ใจใจ
เท่ากันมาก
สาขา
ส่งถึงใจเธอมากมันผ่านการซ้อมมาก
ใจส่งถึงใจ
การอ้าขาให้เท่ากันใน
จริงแล้วการกระโดดปุ๊บแล้วก็ยืนขึ้นมาในหนึ่งครั้งแล้ว
โอ้
จริง
ด้วยความแบบเท่าเทียมองศาแบบ
ยปวดหลัง
เป๊ะแบบเป๊ะอ่ะ
เป๊ะแบบเนี้ยทุกคน
มันรู้เลยว่าผ่านการฝึกซ้อมมา
ดีมาก
ใช
อย่างแบบ
ใช่
เต็มที่มาก
ปว่ดหลังแล้ว
เออ
เนาะ
เนี่ยพอพูดแล้วก็ยังรู้สึกแบบตื่นเต้นและประทับใจแบบ
เนาะคิดถึงอ่ะ
มากๆเลยอ่ะเออ
คิดถึงช่วงนานสนุกดี
ๆ ใช่
จริงแล้วชอบมากเพลงนี้
กลับมาดูก็ยังรู้สึก
ใช่
ถึงความรักที่มันเต็ม
เออ
พังพลู
ลน
ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่เลยนะ
อยู่ในหัวใจ
ใช
ใช
ทุก
ใช่
ปีนี้ก็ปี
คน
่
2021 แล้วเนาะ ก็อยากจะรู้นิดนึงว่าอยากมี
ใช่
stage อะไร มีอะไรมารอให้เราติดตามชมกันบ้าง
อ่า
ใช่ต้องมารุนกันเนาะ
คะสำหรับ 27
อืมอืม
แต่หนึ่งสองเจ็ดก็เปิดปีมาด้วยบั้มญี่ปุ่นนั้นก็วาวซ่าไป
ใช่
เพลงเพราะนะ
แล้วแหละ ใช่ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าปีนี้จะยังมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างเนาะ
จะมีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ก็มาดูเพลงเก่าๆ
อืม
ทบทวนความทรงจำกันดีกว่า
ใช่
ใช่
ระหว่างรอคอยผลงานใหม่ๆในปี 2021
เราก็ ถูกต้อง
ใช่ พวกเราก็ยัง
ไม่พลาดแน่นอน
รอคอยและเป็นกำลังใจให้เสมอ
เสมอเสมอนะจ๊
รอติดตามเสมอเลยจ้า
ใช่เลยจ้า
ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe กับกระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมได้อีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
WatchWhy Channel เย้
ครับแค่นี้นะคะน้อง
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นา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 
นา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 
อ้าว
นานา
ล้มสิ
แต่ของเราล้มแล้วลุกขึ้นเลยนะ
เขาเราลงมาลุกไม่ขึ้น
จริง หาหมอนหนึ่ง